โอเคเรามาดูหุ้น PM นะครับ อ่าตอนนี้ อืมดูดีนะครับ เราเห็นแรงซื้อมาแล้วนะครับ ทิศทางเริ่ม อ่าขึ้นนะครับทั้งใน time frame month นี่เห็นไหมครับ time frame week อ่านะครับ time frame day อ่าเป็นแรงซื้อหมดเลยนะครับ นะครับ แรงซื้อหมดเลยนะครับ เริ่มกลับมาดูดีนะ พยายามอ่าพยายามทะลุต้านนะครับต้านเขา อ่า สังเกตนะครับว่า ใน week เองเขาทะลุต้านมารอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับรอบแรกอยู่นี่ นี่รอบแรก นี่รอบสอง ปัจจุบันนะครับนี่คือรอบสอง ทีนี้นะครับมาดูความต่างระหว่างรอบแรกกับรอบสองนี่คือรอบแรก เห็นไหมครับ เราจะเห็นความต่างทันทีว่ารอบแรกที่เข้าชนสองร้อยเนี่ยช่วงตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้ อืม ยังมองว่าทะลุไม่ได้นะครับเพราะว่าเห็นไหมครับ indicator ไม่ได้เขียวนะครับ ต่างกับรอบนี้นะครับรอบนี้ทะลุไปแล้วนะครับรอบทะลุไปแล้วนะครับ indicator ยังเขียวอยู่นี่ยังเขียวอยู่นะครับยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่ ดังนั้นรอบนี้มีโอกาสขึ้นต่อนะครับเขาจะหยุดขึ้นต่อเมื่อมัน มันม่วงนะออกเป็นแรงขายมาซึ่งตอนนี้ยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเด้งต่อไปครับเด้งต่อไป ทีนี้เนื่องจากว่าหุ้น ผ่านต้านไปแล้วนะครับไม่มีต้าน เอส เอ็ม เอ อยู่บนหัวแล้วมาทีนี้ เขาจะไปที่ไหนต่อนะครับเขาจะไปที่ไหนต่อ อ่ะเราก็ไปดูครับว่าเขามีต้านที่ไหน อ่ะดูนะครับ เนื่องจากว่า time frame week นะครับไม่มีต้าน เอส เอ็ม เอ นะครับ time frame month ก็ไม่มีต้าน เอส เอ็ม เอ นะครับ ก็เลยต้องอาศัย high เก่านะครับดู high เก่ากัน อืม high เก่าเขานะครับนี่ ดูนะครับ high เก่าเขาดูยอดตรงนี้ โซนนี้ครับ หนึ่ง สอง สามอ่านะครับนี่คือ high เก่าเขานะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าหุ้นตัวนี้ จะทะลุราคาประมาณ สิบเอ็ดบาทแถวนี้แถวนี้เลยเนี่ย สิบเอ็ดบาทแล้วเนี่ย สิบเอ็ดบาทห้าสิบมาอยู่ในโซนนี้นะครับเนี่ยโซนนี้ไปจะทะลุขึ้นไปได้นะครับหมายความว่าเนี่ย วิ่งขึ้นไปทะลุ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ได้นั่นหมายความว่า แรงซื้อ แรงซื้อไหนนี่แรงซื้อ นะครับ อ่านะครับ แรงซื้อพวกนี้นะครับจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ นี่ อ่าเห็นไหมครับ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับตรงนั้นนะครับในตรงนี้เลยนะ นั่นหมายความว่าหุ้นจะทำ new high ครับ แต่ถ้าไม่ได้นะครับ เขาก็จะทำเหมือนครั้งครั้งก่อนๆที่ผ่านมาคือ นี่ครั้งนี้เห็นไหมครับ ดูสภาพ พอขึ้นก็พาจะทำ new high อ่าทำ new high จะแบบจะพ้นไปข้างบน ปรากฏว่านี่ครับ ม่วงมา แล้วดู วี ดี ครับ อืม ไม่ได้เท่ากันเลยเห็นไหมน้อยกว่าครับ หุ้นก็เลยยังไงครับร่วงครับ และก็ทำใหม่นะครับทำใหม่ขึ้นไปอีกแล้วนะครับขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไป จะทำ new high อีกนะครับทำ new high อีก พยายามจะ จะจะทำราคาเหนือต้านพยายามทำ new high ปรากฏว่าครับได้แค่นี้ครับ อ่าแล้วก็ม่วงใหม่ละ นะครับ พอม่วงมาเป็นไงครับราคาก็ร่วงครับ รอบนี้ก็พยายามอีกนะครับรอบนี้ก็พยายามอีก ดังนั้นรอบนี้ จะทำ new high จริงๆเหนือ สิบเอ็ดบาทห้าสิบเจ็ด ได้หรือเปล่า เราก็ต้องมาตามดูนะครับว่าพอราคาไปชนแถวๆนี้อีกเนี่ยเนี่ย สิบเอ็ดบาทห้าสิบเจ็ด เนี่ย อาการจะเป็นยังไงครับ ถ้าม่วงมาอีกก็จบนะครับ ก็ได้แค่นั้นครับ อาจจะเลยไปแบบนี้ได้บ้างนะครับ เนี่ยเลยเห็นไหมครับเลยเลยเลยขึ้นไป ยื้อนี่เขาเรียกว่ายื้อนะครับนี่ยื้อเลยขึ้นไปได้บ้าง ก็ ก็จะไป ได้ไม่จริงนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะร่วงนะครับอ่ะแล้วทำไมถึงบอกว่าบริเวณตรงนี้ถึงเรียกว่ายื้อนะครับ เนี่ย ผมให้ดูนะครับ มาดูว่าทำไมมันถึงเรียกว่ายื้อ เราบอกว่านะครับไฮเก่าก็อยู่แถวนี้เนาะ ใช่ไหมครับไอ้เส้นสีขาวนะครับตรงนี้ไฮเก่าเขา ทีนี้พอราคาเลยนะครับราคามันเลยนะครับ เฮ้ยนี่มันเลยแล้วนี่ คนที่มีโอกาสไปต่อไม่ควรเรียกยื้ออ่าทีนี้มาดูนะครับ ตอนที่ราคาเขายื้อ อ่าดูนะดูนะ ขึ้นไปเหมือนจะเหมือนจะดีนะมันจะดีนะโอ้สภาพคล่องสูงมีแรงซื้ออ่ะทิ้งแดงเอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะครับ มันก็มีขายบ้างใช่ไหม แล้วก็พยายามรักษาระดับราคาตรงนี้ใช่ไหมครับรักษาระดับราคารักษาอยู่นะยังไม่ร่วงนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้แถวโซนนี้ยังไม่ร่วง ดูตรงนี้ครับ ไอ้นี้ชัดเจนเลยว่าไม่ไปต่อแล้วนะครับโอกาสไปต่อน้อยมากนะครับเพราะว่าความแข็งแรงของแรงซื้อลดลง นะครับความแข็งแรงของแรงซื้อลดลงดังนั้นโอกาสที่ราคาทำนิวไฮส่วนใหญ่จะจะยากแล้วครับยากแล้วอ่ะมาดูอีกอีกอีกอันหนึ่ง นี่เห็นไหม เอาเดือนนี้เลยนะโอ้ยื้อไปถึงนี่เลยนะ สิบห้าบาทเลยนะเนี่ยตอนที่เขายื้อขึ้นไป ดูนะครับนี่เห็นไหม ไอ้นี่ก็บอกชัดเจนครับว่าโหไอ้ที่ยื้อขึ้นไปนั่นนะมีกำไรก็ขายซะนะครับปล่อยปล่อยออกไปบ้างนะครับเพราะว่าการที่ราคาขึ้นไปถึงสิบห้าบาทนะครับ indicator ไม่ควรม่วงครับ ถ้าเมื่อไหร่มันม่วงมันแสดงว่าราคาที่ขึ้นไป เขา ไม่ซื้อเพิ่ม เขาลากขึ้นไปเพื่อขายของออก เรารู้ได้เลยว่าเพราะว่า indicator เกี่ยวกับแรงซื้อเห็นไหมครับนี่แรงซื้อเนี่ย บอกชัดเจนว่าไม่มีการซื้อแล้วในราคาที่สูงขึ้น นะครับ ดังนั้นมันถึงม่วง แล้วก็รู้ทันทีเลยว่าแท่งนี้ทั้งแท่งนี้นี่คือการเอาไปขายนะครับ นะครับ ต้องระวัง แล้วปัจจุบันล่ะ ยังไม่ม่วงเห็นไหมครับนี่ เห็นไหม ปัจจุบันเขา ปัจจุบันเขายังไม่ม่วงนะครับ ดังนั้นเมื่อยังไม่ม่วงนะครับ เขาจะ เขาก็ยังซื้อต่อนะครับ ก็มีโอกาสจะขึ้นอีก นี่ขึ้นอีก ขึ้นอีกนะครับ ก็ก็ตามดูได้นะครับ หุ้นตัวนี้ พี อี ก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่ะ มาดู ตอนที่เขาขึ้นไปยกยอดขึ้นไปฟุบนะครับ เห็นไหมสิบเอ็ดบาทใช่ไหมครับ ดู พี อี เขาครับ นี่ พี อี ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่สิบเจ็ดเท่าเห็นไหม สิบเจ็ดเท่านะครับ ถ้าราคาเด้งขึ้นไปอยู่ที่เดิมอีกนะ นี่ สิบเอ็ดบาทเนี่ย มาตามดู พี อี ตรงนี้ครับ นี่ พี อี จะแพงนะ ก็ต้องสิบเจ็ดเท่าเท่ากันครับ เนี่ยสิบเจ็ดเท่าเท่าเท่าตรงเนี้ยที่มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย ถ้าแตะตรงนี้แล้ว พี อี ยัง ยังไม่ถึงสิบเอ็ด สิบเจ็ดเท่านะครับ หุ้นจะขึ้นต่อครับ เพราะก็ยังไม่แพงนะครับ ต่อให้ราคาเท่ากันแต่ พี อี ต่ำ นั่นหมายความว่าผลประกอบการเขาดีขึ้น นั่นหมายความว่าหุ้น มีโอกาสที่จะทำราคาสูงขึ้น นึกออกไหมครับ เพราะว่า พี อี มันต่ำ แล้วก็ พี อี ไม่ได้แพง อ่ะ ตรงนี้ดูราคานะ อ่ะ ตรงนี้ สิบเอ็ดบาท เมื่อก่อนละ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ พี อี เท่าไหร่ครับ นี่ พี อี เขา สิบเจ็ด เท่า ถ้าตรงนี้ราคาขึ้นไปแตะที่เดิม สิบเอ็ดบาทห้าสิบ แล้ว พี อี เขาไม่ถึง สิบเจ็ด เท่าตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่ะ สมมติว่ามาแค่ สิบ เท่า ดังนั้นน่ะ หุ้นจะมีโอกาสขึ้นไป ต่อครับ หุ้นจะมีโอกาสขึ้นไปต่อ แล้วก็ พอ พี อี ประมาณเท่านี้ สิบเจ็ด เท่า เราก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่า เขาจะมีการขายออกไหม เพราะ พี อี เขาอะที่เขาล่วงเคยล่วงคือแถวๆนี้แถวๆนี้คือ สิบเจ็ด เท่าเนี่ยตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าเมื่อ พี อี หุ้นตัวนี้วิ่งขึ้นไปถึง สิบเจ็ด เท่าเนี่ย จะมีอาการหรือเปล่านะครับ มีอาการหรือเปล่า เนาะ หุ้นยังเป็นยังน่าสนใจครับยังน่าสนใจเนาะ ถ้ามีอยู่ก็ก็ถืออยู่ได้ครับ ถ้ามีอยู่ก็ถือได้เลย ถ้าไม่มีอยากเก็บได้ไหม ราคาแถวนี้อย่าไปดู time frame ย่อยๆนะครับ แรงซื้อย่อยนี่เห็นไหมครับวีก็ยังเป็นแรงซื้อเห็นไหมครับโอ้แรงซื้อดีด้วยเนาะยังดีอยู่เนาะ ยังไม่มีแบร์ไม่มีอะไรเลยนะครับราคาก็จะ ดีดดีดขึ้นไปต่อได้นะครับ อ่า time frame day เป็นยังไงนะครับ โอ้ time frame day ก็ยังดีอยู่อ่า มีอย่างหนึ่งให้สังเกตนะครับ time frame day เขาเป็นแรงซื้อนะครับ สภาพคล่องเขาเริ่มลดลงเห็นไหมครับ นี่นี่นี่สภาพคล่องเขาเริ่มลดลง แต่ว่าแรงซื้อนี้เริ่มจะชะลอตัว นี่ทิศทางเริ่มไปม่วงนะครับ อ่ะดังนั้นดังนั้น การที่หุ้นจะขึ้นดีๆทุกอย่างต้องเขียวครับถ้ามันมีม่วงมาเนี่ยแสดงว่า อ่า หุ้นจะขึ้นแรงๆยังจะ ไม่เกิดนะครับแต่ก็ลงแรงไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นแรงซื้ออยู่นะครับอาจจะมีการพักตัวบ้างนะแถวนี้นะครับถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วแสดงว่า time frame ย่อยๆเขาว่าอาจจะมีขายขายออกมานะครับเราไปดูดิมันมี time frame ย่อยขายไหมนะครับ อ่า time frame ย่อยก็หกสิบนาทีเนาะอ่ะนี่ไง เห็นไหมครับนี่ time frame ย่อยเขาขายนะครับนี่ ช่วงนี้เขาขายมันเขาเลยทำให้ แม่เขานี่ตรงนี้บริเวณโซนนี้ไม่ไม่ไปไหนครับอยู่ในกรอบ เขาต้องรอครับรอให้ลูกเขากลับมาซื้อนะครับซึ่งเนี่ยลูกก็พยายามซื้ออยู่แต่ก็ต้องสังเกตนะครับว่า ตอนลูกซื้อเนี่ย ก้อนนี้เห็นไหมครับ จะต้องใหญ่กว่าก้อนนี้นะ นี่ใหญ่กว่านะ นึกออกไหมครับเพราะถ้ามันไม่ใหญ่นะครับ มันจะมี bearish เกิดขึ้นนะครับ bearish นะ bearish เนาะ นะครับเมื่อมี bearish นะครับ ก็มีผลส่งผลกระทบไปให้ตรงนี้นี่ แม่เขาอาจพักตัวลงมาที่ยี่สิบห้าได้นี่แถวเก้าบาทสี่สิบ ตรงนี้นะครับ เก้าจุดสี่ศูนย์ ก็เลยเป็น ราคาที่เอ๊ก็น่าสนใจอยู่น่าจับตาดูนะครับว่าจะลงมาถึงไหมเพราะถ้าเขาลงมาถึงนะครับลงมาสมมติว่าย่อนะลงมานี่นะ ถึงเก้าบาทสี่นะแล้วแม่เขานะไม่ม่วงนะนี่ เห็นไหมครับ แม่เขาไม่ม่วงนะครับ เมื่อลูกเขากลับมาเป็นแรงซื้ออีกครั้งหนึ่งเขาจะยกขึ้นทำนิวไฮได้ครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ รอราคาได้ครับแถวๆนี้แหละเก้าบาทสี่สิบหรือถ้าเกิดว่า อ่าอยากอยากอยากเล่นระยะสั้นๆนะครับก็ ดูแนวรับในหกสิบนาทีนะครับแถวๆนี้เอา แถวนี้ แถวโลเก่าเขาแล้วเนี่ย เก้าบาทเจ็ด เก้าบาทแปดแถวนี้ครับ อยู่โซนแถวๆนี้เนาะ ตัวนี้เก้าบาทเจ็ด เก้าบาทแปดอย่างนี้ นะครับแล้วก็รอให้หกสิบนาทีเด้งครับ ให้ตรงนี้มันเขียวครับซื้อบริเวณแถวนี้เนาะแล้วก็รอให้นี่มันเขียวครับนี่นี่นี่ให้เขียวครับ ให้เขียวขึ้นไปนะ อ่านะครับ แล้วก็ อาจจะได้ไปขายข้างบน เนาะแต่ว่าต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าการเด้งขึ้นไปแล้ว ตรงนี้มัน ดันเล็กกว่าไอ้ก้อนนี้นะครับ ต้องต้องรีบปล่อยออกเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบระหว่างแล้วมันจะร่วงลงมาหาแถวเก้าบาทสี่นะครับ มีโอกาสลงมาหาเก้าบาท นะโอเคประมาณนี้นะครับมีเรื่องสงสัยก็ ก็ พิมพ์ไลน์ถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ใหม่ โอเคครับ